ทุกคนครับ ผมคิดไม่ตกจริงๆว่าถึงถึงตรงนี้แล้วแม่งต้องเล่นยังไงต่อ เอาเอาเป็นว่าผมจะลองกลับขึ้นไปใหม่อีกที แล้วลองสำรวจดูอีกครั้งว่าทำอะไรได้ มันต้องเกี่ยวกับ ไอ้นั่นแน่ๆเลยไอ้พื้นเนี่ย ต้องทำอะไร ดูสิ ปีนได้เออ หึ มันเหมือนมันจะปีนได้เลยใช่ไหม ใช่ดิ มันต้องปีนได้ดิวะ เอ้ย แล้วแล้วมันจะไปไหนอีกอะ อย่าบอกนะว่าเราจะเอาเนื้อ อันนี้ เฮ้ย ใช่จริงด้วย มันคือก้อนเนื้อ อย่าบอกนะให้เราอันนี้ใช่ไหมโอ้โห เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าไอ้ไอ้ก้อนตรงนี้มันก็ต้องใช้ได้ด้วยดิ ใช่ปะ เออ เราก็ไม่น่า เราก็ไม่น่าคิดเยอะเลย เนี่ย งงตั้งนาน แบบนี้นี่เอง อึสอะ อ้าว ไงต่อแล้วเนี่ย ฮึบ มา เจ้าแฮมลมควันของฉัน โอเค กลับลงไปข้างล่าง ไปบดเนื้อ ทำไส้กรอก ฮ่าฮ่า ฮึบ เอาละ ไส้กรอก แสนอร่อย พร้อมเสิร์ฟ โอเค อันนี้ใช่ไหมหมุน ฮะ ไม่หมุนอ่ะ ฮึบ โอ้ นี่ไง โอ้ ดูไส้กรอกนั่นสิ มันไหลออกมาแบบเซ็กซี่ไฟมากไส้กรอก หึ สั้นแค่เนี้ยนะ เฮ้ยแต่ อ๋อ มันต้องใช้การสวิง แน่ๆ มันต้องใช้การสวิง ฮึบ สวิง สวิง ได้จังหวะยัง ฮึบ เออ มืด อ่ะ ติด อ่ะจริงตัวแค่นี้บางทีเราก็ไม่น่าก้มหัว เอ้ย อ่ะ ห้องเย็นอีกแล้ว เอ๊ะทำไมมีที่ทำไมตรงนี้มีที่ให้หลบ หมายความว่าไงหมายความว่าเราจะโดนไล่ใช่ไหม เราต้องโดนไล่แน่ๆเลยแล้วเราต้องวิ่งกลับมาหลบที่เดิม ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าการการคาดการณ์ระดับ โคนันของผม ไม่มีทางผิดพลาด นี่ไงโอ้ มันมาเป็นตัวเลย โอ้โหมือไวซะด้วย โอ้โห game แบบสามมิติ game แบบมุมกล้องสอง game มุมมองด้านข้างแต่เป็นเนื้อแต่เป็นมุมมองสามแต่ว่าอะไรนะมีความลึกเงี้ยไม่ ทำพิษตูอีกแล้วอ่ะ ตื่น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  เอ้ยยุ่งกับกล่องบนนะอย่าอย่าเขย่าทำไม อย่ามายุ่งกับตูแล้วกันโอ้มันคือชีส ไปเลยไปเลย เออ เนื้อแฮม ไปแล้ว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เอ๊เนียน เหมือนเขากำลังขึ้นมา ใช่เขาขึ้นมา เห็นแล้วเปล่า จัด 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 แบบแบบ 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 ไปละ อ๋อมันเป็นที่หลบเฉยๆมันไม่มันไม่ได้ให้เราไป เราก็ต้องเจอกับ ว่าเจอกับเชฟเชฟเข็นหมูอีกแล้ว โอ้ โอ้มันสับ สับสับโอ้โอ้โห โอ้โห จะใส่แรงอะไรขนาดนั้นโอ้แหวก โอ้มีชิมรสชาติด้วยมึงปรุงรสก่อนไม่เลยจะชิมรส โอ้โหตรงนี้ โอ้กุญแจอยู่บนโต๊ะ มันหั่นอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไปให้ไวเลยจ้ะ โอ้โห นี่มัน เอาว่ะ เชฟเขาจะต้องฝีมืออร่อยเหาะแน่ๆ ถ้าดูจากวัตถุดิบแล้ว หมักไก่อย่างดี ใช่ไก่ปะวะ ไม่น่าใช่ไก่นะ น่าจะเป็นเนื้ออย่างอื่น ไก่หมักซอส หิวเลย ฮึบ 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 ขึ้นไม่ได้ เออ ทำไงอะ เอาละชัวร์เลย หาก้อนเนื้อมากดปุ่ม มันมีปุ่มให้กด พลัง มีด ดึง ทับ มีด มันดึงไม่ได้เหรอ มีอะไรถือได้ไหม มัน มัน บางทีมันก็ไม่เหมือนก้อนเนื้อนะ มันเหมือน มันเหมือนชีสอะ มันเหมือนก้อนชีสมากๆเลย เออ จังหวะนี้แหละ กุญแจเสร็จ เสร็จหนูแล้วค่ะ ไปแล้ว หนูไปแล้ว กุญแจนี้เป็นของหนู หนูขอ หนูไปแล้ว เสร็จ อีซี่ เฮ้ย มันไล่ตาม มันรู้ตัวแล้ว ลิฟต์ ลิฟต์แกต้องช้าๆเร็วๆเข้า เร็วๆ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 ตรงนี้มีที่แอบ โอ้โห สไลด์หลบ ฮ่าฮ่า เนียน โอ้โห มันไปห้องถัดไปต่อ พี่ไม่กลับไปเตรียมวัตถุดิบต่อแล้ว ยังยุ่งกับตูไม่เลิกอีก เมื่อไหร่ตูจะได้เล่นแบบเงียบๆเนี่ย แถวๆนี้มันใกล้ไคลแม็กซ์แล้วหรือไงเนี่ยฮะ มันถึงได้เจออะไรเยอะแยะขนาดนี้ อ้าว อ้าว แล้วเราลงมาทำไมข้างล่างเนี่ย อะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย จุ๊บจุ๊บดูดส้วมเหรอ มันคือห้องทิ้งขยะ อ๋อ ต้อง stealth ไม่ต้อง stealth ตรงนี้เราผ่านไปได้เลย นี่ เฮ้ย ตรงนี้เราต้องขึ้นเหรอ ตรงนี้เราขึ้นได้ แต่เรา แต่เราเลือกจะไม่ขึ้นได้ไหม ล้างจานโอ้โหล้างจานยังไงให้ฟองทั้งพอดขนาดนี้ไม่ได้มีคนเดียวด้วยโอ้โห เอาอะ นอกจากจะไม่ได้มีแค่เชฟยังมีซูเชฟแล้วก็เด็กล้างจาน ตรงนี้อะตรงนี้นะน่าจะปลอดภัยสุด ค่อยๆ stealth จากตรงนี้ ได้ปะ โอ้โห มันค่อย alert ทีละตัวหรือไงเนี่ย อุ้ยเลิกสอดส่องได้แล้วกลัว แม่งมีสองตัว หนียากกว่าตัวเดียวอีก มุดท่อมุดท่อมันต้องมุดกลับลงท่อไปดูรายละเอียด มันเหมือนให้เราล่อไปให้มันไปทำงานคนละที่ใช่ปะแล้วค่อยขึ้นไปอีกทางหนึ่ง ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย เห็นไหมมันไปแล้วโอ้โหอุ้ยเดี๋ยว เขาไปเอาจานมาเพิ่ม อืม ยอง อุ้ยไม่ต้องมาด้านนี้ก็ได้ เออหันหลังให้อีกแล้วเฉยเชง อุ้ยจะตามมาอีกชัวร์เลยเชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อ อ่ะ แอบก่อนเลยเดี๋ยวมันก็ตามมาดู เอ้าไม่มา ไม่มาก็เสร็จโจร เอ้าเปิดประตูไม่ได้ คงต้องเล่นกับอันนี้ ชิปปิ้ง อืม ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไปได้แล้วไปได้แล้วเออฮะ ให้ผมได้พักหายใจบ้าง ให้เราได้พักหายใจบ้าง ไม่ใช่ให้ตูแบบแม่งบู๊อยู่ไอ้พวกนี้อย่างเดียวเลย มันไม่ได้มันไม่ได้ต้องให้ จังหวะเราพักบ้างไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นโรคหัวใจตายห่า ขึ้นไม่ได้ ฮึบ ข้างบนมันกำลังเลื่อนอยู่ใช่ไหม อย่าบอกนะเราต้องเดินกลับไปหรือเปล่าไม่น่าใช่เราต้องขึ้นไปข้างบน อันเนี้ยแต่มันขึ้น ทำไงมันถึงขึ้นได้หรอ โอ้โห สุดๆแล้วนะ บอกเลยมันปีนยาก โอ้เหยียบแก้ว เอ้าเดินมาทำไมอ่ะ อุ้ย เราแวง ฮึบแอบอืมไม่เนียนแล้วเนียนแล้วบอกเลยเนียนแล้วเนียนแล้วเนียนแล้ว โอ้ เราต้องกลับไปที่เดิมอ่ะ จากสภาพ ไม่งั้นมันไม่ให้ตรงนี้มาหรอก เฮ้ย มันเห็น โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ อ่าเปลี่ยนสายพาน เฮ้ยไม่เห็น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  ไม่เห็น เออ โอ้โหมันค่อยๆมาทีละตัว ไปทีละคนเดี๋ยวขอร้อง ทีละคนทีละคนขอร้องขอร้อง อืมมาล้างจานตรงนี้อีก ไปไกลๆอย่าเข้ามา เอาไงดีวะเอาไง เอาไงดี เอาละ ปีนจานได้ไหม มันต้องปีนจานได้เหรอ แต่จานตรงไหนจานข้างหลังเราเหรอ หรือจานทางไหน หรือว่าจานตรงกลาง เฮ้ยมันมันล้างตรงเนี้ยจะไปยังไงวะเนี่ย อืมอืมไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว เฮ้ย โอ้ผมว่าใช่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นแล้ววะ เฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันชี้นิ้วมันชี้นิ้ว ไปแล้วล่อน อ้าจับไม่ได้ดิ ไปแล้วลาก่อน โอ้โหหลายตัวด้วย เอื้อ ตรงนี้ให้ปล่อยเหรอ โอ้ดีไม่เริ่มไกล เอ้ยไม่บอกว่าต้องไล่ต่อ เมื่อไหร่ตูจะเลิกเมื่อไหร่มันจะเลิกเอาแบบภารกิจ escape ไม่ให้ตูเล่นอีกเนี่ย โอ้วิ่งติดจานอีก ปึ๊บโอ้โห เริ่มมาต้องวิ่งเข้าใจ วิ่ง อย่าวิ่งชนจน สไลด์ งง เอ้าล่วงอีก จังหวะมันไม่เป๊ะ จังหวะวิ่งกับไอ้นี่มันต้องเป๊ะกันอ่ะ เอาละยากละจริง เออได้แล้ว อ๋อไปแล้วไอ้พวกบ้า รอดแล้ว โอ้ โอ้ โอเคครับ จากนี้นะฮะก็ ขอตัดคลิปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่ part หน้า see you ไว้เจอกันใหม่ครับถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย